She was afraid to come out of the locker She wasn't nervous as she could be She was afraid to come out of the locker She was afraid that somebody would see Two, three, four, tell the people what you want

สายดีเป็นรุ่นตื้นขับรเดียวรุ่นจ้าขอบคุณครับ kau buat buat ni buat law ni tengok lu buat đi thịt đi cafe phê gặp đi nó có cà phê về dư vậy là đó cà phê là chúng ta hóa tự gì bỏ phải giàu kia nhớ là đúng không vậy đã không bị là โอ้จักหลังตามเบะบ้างไปแล้วอืมคอนเทนต์ใครเตอร์ด <rec> re <oo> ้วยก่อนี่อ้าดูบ่ด จะได้ยนหอเดบือเลือกอ่ะเดี๋ยวให้ยินว่าวัวพอร์ตวัวพอร์ตอนหัวพอร์ได้เหรอย้อนจาไหนแค่ตอ วันนี้อาจารย์จะพาน้องๆมาที่คาเฟ่เวลาเจมาดูเรื่องาไฟเดินนะรีวิวรีนสารกีวนี่จะมารีวิวจะมารีวิวครก็ยแกรีวิวได้

Sebab sini berapa kata tu? Berapa tekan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  Baju, baju bingil. Luar bingil. Oh, Ini main nanti tak? <laughs> Kek gigi. Erti Oh, dua buka kali gigi. Berapa tekan tu? Lari sini. Nak pergi dua lah. Hello, are you ready? eh, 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 eh,

Gak ada kot ni nak bawa apa lah hmm. Ini kari ya. Ini. Ya, Ada sepada sabung kari tu lah Olha, olha. pa ว่าชาวบ้านท้ามุนก็เอาเกือจากตรงนี้อ๋อกีปีเลยครับบ่อนนี้พักปีกปละละึกม <c oughs> ากไม่แห้งเลยใช่ไหมครับชิมได้ไหม็มเหมือนกันไม่เหมือนน้ำทะเลนะโอ้มหจะเอาอหวาน เด800ปีไม่ไไค่อยทำอะไรครับอันนี้ทำกับข้าวได้จ้ะอ๋อทั้งหมดนี้50บาทครับบาทเป็นตนุ้มฟัน

คุณหนิงก nice> ุณจังดูเนี่ยแพเป็นของคุณทำไมท่ะสามสิบสองขวดเนี้ยสิบบาทให้ลองได้นะเอาไหมด้อยอ่าไปลองสี่ขวดนะอันนี้สี่อ่ะลีวูกค้าประมาณ้อยจะใช้ไม่ได้เัน้รคาไมดีวนเด้กาันธรรดาวันาันนว่าเราใะด้ควมเป็นมิตรลูกค้า แค่อยใจนี้ถ้าเราไม่มา,ามเพื่อมาดูบาร์นี่ก็สนุกเลยค่ะก็ลึกซึ้งแคเดียวจบไปมาเกิาจด

ได้ครับภาวนาขอให้มีหมอนเยอะๆพรุ่งนี้นะขอให้พรุ่งนี้มีหมอนเยอะๆหาทุแล้วก็เยอะพี่อยู่แถวๆนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่ป้ายอยู่ชั้นล่างนี่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวตีอะไรโทรบอกพี่เรียกพี่ได้ครับได้ครับได้ครับครับขอบคุณมากครับสวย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  กิะไรกครูอรนีคนนนนว่านอห้้อยถูกค่ดูห้องห้องสวย,สวยห้นใกับน้งแข่งใครกับน้ำแข็งไข่ไข่มีอยู่ค่ะน้แต่น้ำแข็งต้องไปซื้อข้างบนเนี่ยร้านข้างบนนี่นะอ๋อจานย่อหนี่จ้าจ้า ขึ้นได้ไหมครับบนนี้ได้ค่ะขึ้นได้เลยเล่นเลยโอ้ว้วาว,ว,ว,าวพรุ่งนี้มีหมองไหมนะ

บบเดี๋ยวาเฟ่ปอฟินทำบอกทำบ,ก,บกคาเฟ่คาเฟ่สติเกเกอร์เยอะจริงคาเฟ่นี้มีคนมาเยอะจริงจะสานต่อที่พ่อทำนี่แลเรือ่อรปูจัด Kịp kỳ dóc kỳ phút Oh, lợi có mặt nữa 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 có nữa có mặt nữa mặt nữa có mặt

ke bilik tidur Balik ke bilik tidur Balik ke bilik tidur Dan pagi isap Kita mari kepada Magic Mountain Cafe Ni masuk kepada pintu ini Nghe chị cà Hãy đi cho, đi đỡ hết cho thôi không Đúng rồi, ngồi lại sự tỏ gì thế nào Được tuyệt tôi, tơ... Được đàn đủ Ừ Được rồi Nào per tampak kan. Kita pergi ni yang ni dah Oh, okey tu mula-mula semua, mula semua. Mula semua. Ya. Yo. Molek pet jadi oh gimana molek. Tu wei go. Dasca ni. Labang. Tu wei go. Ni pala. Ni pala lu. Tak. ke? Okey. Okey. Gracias. <laughs> ตอบว่าโอ้ไม่มี goodbye d e c i s o n ของเ p i c สรุปกงประมาณปพรกไม่เบอ่อประมาณแปดพบาทไม่ได้ถือละ่ทั้งหมดนี้ประมาณ5ที่ประมาณสามพเก้าบาทเกือบสคนเกือบห้าหมื่เกือบไปเกือบเกือบไปตุ๊กกี่แล้วคุณนี่จะไปตุ๊กกี้แล้ว อินเดียอะไรได้ไปแล้วขอบคุณมากครับกลับแล้วเหรอเปล่กลับเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณครับผมลาเลยครับเมืองพะเยาจังหวัดพะเยาอันนเอาหรอปิดถนัดแปมมานนั้หรอคร่าวๆก็น่าจะนอกประเทศคร่าวๆ บุมาเลปีนังถุยมาเลปีนังเราจะไปไทยไทยลาวไทยพม่าพวกปีน่าจีนละจีนจีนจีนจันละสี่คนครับครับครับผมอ๋อ

ถ้ามีโอกาสมาอีกไว้มีโอกาสมาใหม่ครับผมถึงว่าคนอื่นนะคนอื่นครับทางเดียวพอเจอเจอกันใหม่ปีใหม่ทริปใหม่ที่ใหม่ที่ใหม่ปีใหม่งบประมาณใหม่งบประมาณก็เพิ่มขึ้นเลยเจอได้เจอเพื่อนใหม่ๆหอ่คือใหม่ๆหม่ไม่แน่ใจว่าสี่คนนี้อาจจะ จะมี2-3-4คนไม่ได้เปิดต่อเน,นี่ยติดหน้ารอติดตามชมปีหน้าใครจะได้ไปต่อในสีคนนี้โรซิ่งซั่นซีซั่น,นส,สี่ปีหน้าดูซีซั่นซีซั่นสี่นี้เป็นดูซีซั่นซีซั่นสามติดตามชมว่าจะไปไหนเจอกันครับผม